Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำช่วงเดือนธันวาคมกันนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย ก็อยากให้ชาววันอาทิตย์ทุกท่านนั้นนะคะ ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันอาทิตย์นะคะ พลังงานตัวตนของคุณเนี่ยเป็นหนึ่งดาบมาเลยนะหนึ่งดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ มันจะมีความรู้สึกว่ากดดัน ความเข้มงวดกับตัวเองมากขึ้น มีความเครียดนะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับ เราจะต้องทำอะไรด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเด็ดขาดด้วยความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และเป็นช่วงเวลาที่คุณจะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบอยู่ในวินัยอยู่บนความเข้มงวดอะค่ะ เหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่คุณตั้งใจที่จะเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมและนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามที่จะทำเพื่อคนอื่น บางทีก็ไม่ค่อยได้ทำตามความฝันตัวเองสักเท่าไหร่ นะคะ โอกาสหลายๆอย่างที่มันเข้ามา มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณก็อยากที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีความสุขไปด้วย ใช้เวลา ทุกอย่างใช้เวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุกวินาทีทุ่มเทไปให้กับคนรักคนรอบข้างทำเพื่อทุกคนทำเพื่อให้คนอื่นมีความสุขจนบางทีเราเองก็ลืมนึกถึงตัวเองไปนะคะ แคร์ความรู้สึกคนอื่น แคร์สายตาคนภายนอกมากจนเกินไป มันก็เลยทำให้บางทีเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุข เริ่มไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย คนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณก็จะมีความหนักแน่น มีความเข้มงวด มีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้น อยากตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาดมากขึ้นกว่าเดิม โอกาสดีๆที่เข้ามาเราก็อยากที่จะตัดสินใจเด็ดขาดในการเปิดรับโอกาสนั้นเพื่อที่จะให้ตัวเองได้แสวงหา ได้ทำสิ่งใหม่ๆที่มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ยังบ่งบอกถึงในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเราอาจจะได้มีเกณฑ์ทำบุญ มีเกณฑ์ได้เข้าไปอยู่ในทางธรรมมากขึ้นนะคะ เข้าไปใช้เวลาศึกษาธรรมะอยู่กับตัวเอง มีความรู้สึกของการปลงของการปล่อยวาง ทำในสิ่งที่มันควรจะเป็น หรือว่าทำในสิ่งที่มันเป็นความจริงมากขึ้น ความวิตกกังวล ความเพ้อฝัน หรือว่าการคิดอะไรไปก่อนทั้งที่มันยังไม่ถึงเนี่ย มันก็จะเริ่มลดน้อยลงนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ นะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ก็อยากจะบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองนะคะ โฟกัสเรื่องของการทุ่มเท ในการทำงานอย่างหนักมากๆเลย มันมีบ้างนะคะที่มีอุปสรรคเข้ามาที่เราจะต้องฝ่าฟันต้องเอาชนะมันไปให้ได้ อาจจะต้องใช้ความอดทนมากขึ้นแต่เห็นแล้วแหละว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยมีความต่อสู้ มีความเด็ดขาด มีความเข้มงวดกับการใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้น มันก็จะมีพลังงานของความรู้สึกว่าเราอยากจะทุ่มเทอย่างหนัก ไม่ยอมแพ้นะคะ อยากที่จะทำทุกอย่างให้มันเกิดความสำเร็จ ทำให้มันไปถึงเป้าหมายที่ชัดเจนนะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้อยู่ร่วมกันกับครอบครัว ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามากขึ้นเนาะ อาจจะช่วงส่งท้ายปี มีเวลารวมญาติ มีเวลาได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ใครที่มีปัญหากับครอบครัวนะคะ หรือว่าเข้าใจผิดกันก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจ หรือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีอะค่ะ ที่คุณจะได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ครอบครัวเห็นนะคะ แล้วก็ให้คนในครอบครัว ให้คนที่เรารักเราศรัทธาเนี่ยมั่นใจในความสามารถของเรา มั่นใจในตัวตนของเรา ก็จะทำให้ตัว คุณเองเนี่ยจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณจะเริ่ม คิดเยอะขึ้นในการทำทุกๆอย่างนะคะ เริ่มรอบคอบ เริ่มมีระเบียบแบบแผน เริ่มไตร่ตรองมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ จะเห็นได้ว่าคุณจะคิดก่อนใช้มากขึ้น ทุกๆการใช้จ่ายจะต้องมีเหตุมีผลที่เราประเมิน เราศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วว่ามันเหมาะสมที่จะเสียไหม จากเดิมเราอาจจะใช้จ่ายแบบไม่ได้คิดก่อน หรือว่าเรารู้สึกว่าเราพอใจ เรารู้สึกว่าเราแฟร์ เราให้ได้ เราก็กล้าที่จะให้ แต่ในช่วงธันวาคมนี้มันอาจจะเป็นช่วงส่งท้ายปีด้วยเนาะ และมันเหมือนกับว่าเราจะมีพลังงานการอยากเปลี่ยนแปลง อยากให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มงวด อยากให้ตัวเองเป็นคนที่ใจแข็ง ไม่ใจดีใจอ่อนเรื่องเงินทองกับใครมากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าคุณเนี่ยจะเริ่มคิดก่อนใช้ประเมินรายจ่ายดีมากขึ้น แล้วก็จะเริ่มมีความคิดที่อยากจะเก็บเงินนะคะ มีเป้าหมายในการเก็บเงินเก็บทองและเนาะ นะคะ เรื่องโชคลาภก็โดดเด่นนะคะ อย่างที่บอกไปใครที่มีโอกาสได้ไปทำบุญใหญ่ มีโอกาสได้ทำบุญ มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพ งานบุญงานสำคัญสำคัญเนี่ย ก็มีเกณฑ์นะคะที่เราจะมีโชคลาภจากบุญบารมีที่คุณทำส่งผลให้เกิดความสำเร็จนะคะ ส่งผลให้มีเงินเข้ามาในชีวิต มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดมือ แต่ถามว่ารายได้ที่เราได้เงินที่มันเข้ามาเนี่ย เอาจริงๆแล้วก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจแบบ 100% นะคะ เราคิดว่าเราจะได้100แต่จริงๆมันอาจจะได้แค่ 90 ก็อยากให้เผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ ถือว่าสิ่งที่เราจะได้มันก็สมน้ำสมเนื้อแหละ แต่อาจจะไม่ได้มากจนเรารู้สึกว่า เรา พอใจกับ เงินที่เข้ามานะคะ เรื่องตัวตนของคุณในช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะหลายท่านก็จะโฟกัสในเรื่องของความเด็ดขาด เรื่องของหน้าที่การงาน เอาจริงเอาจังกับการทำงาน ทำงานเริ่มเป็นระบบมากขึ้น เริ่มอยากมีตัวตน เริ่มอยากมีชื่อเสียง อยากแสดงฝีมือ อยากแสดงศักยภาพ หลายท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปศึกษาหาความรู้ไปเรียนเพิ่มเติมไปดูเทคนิคต่างๆเพิ่มเติม คือพยายามหาความรู้ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะจากห้องเรียนหรือว่าจากทางโลกออนไลน์ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสามารถที่มากขึ้นนะคะ มีความเชี่ยวชาญที่มากขึ้น มีความจริงจังกับการทุ่มเทในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิม งานก็จะเยอะมากๆนะคะ เวลางานเข้ามาโอกาสเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาทันทีอะเราเข้ามาทีเดียวจนบางทีอาจจะทำให้คุณเองก็อาจจะรับมือไม่ทันก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะกำลังจะมีชื่อเสียงกำลังจะมีลูกค้ามีงานเข้ามาเยอะนะคะทำเยอะเท่าไหร่รายได้ที่เข้ามาก็เยอะขึ้นเท่านั้น นะคะแต่ความรักนี่ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ได้โดดเด่นใครที่ยังโสดอยู่หลายท่านก็อาจจะยังมีความสุขกับการที่ เรายังไม่ได้ผูกมัดกับใครแล้วก็ยังรู้สึกมีความสุขกับการทำงานการเก็บเงิน บางทีตัวคุณเองอาจจะผ่านเกี่ยวกับเรื่องราวความผิดหวังมาเยอะการตัดสินใจรักใครแบบบางที ใจง่ายเนาะคนวันอาทิตย์นะคะเจอใครก็รักเลยแล้วบางทีไอ้การที่เรารักคนง่ายมันทำให้คุณผิดหวังซ้ำๆมาในช่วงธันวาคมนี้เนี่ยคุณก็เลยจะมีธงในใจใหม่จะมีเป้าหมายในใจใหม่ว่าจะไม่ตกหลุมรักใครง่ายแล้วนะคะจะไม่ให้ใจใครง่ายแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยธันวาคมนี้ก็ยังจะโสดอยู่บางทีเนี่ยทำงานหนักจนไม่มีเวลาที่จะไปคุยกับใครเลยหรือพอเรามีเวลาว่างเราก็หานู่นหานี่ทำไปดูนู่นดูนี่นะคะหาความรู้ให้กับตัวเองไปทำบุญหลายๆอย่างจนเรารู้สึกว่าไม่เหงาเลยนะคะสำหรับใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เปิดอกคุยกัน เรื่องใดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพอใจคนรักเนี่ยมันก็จะได้มีการปรับความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นจะมีเวลาให้กันมากขึ้นได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะคนรักก็ยังมีอาจจะ ยังปากแข็งอยู่รู้สึกต้องการคุณแหละรู้สึกดีรู้สึกรักคุณมากขึ้นแต่ยังไม่ได้มีจังหวะดีๆในการบอกความรู้สึกดีๆต่อกันแต่จะสัมผัสได้ว่าความรักมันทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจ